อยู่กับช่องเฮงเฮงรถไถ Channel นะครับ อันนี้ก็จะมาลองยันม่าของช่างตะนะครับ
ลองถังแดงเนี่ย
ถังแดง ถัง ET นะครับ
มา
เซ็ตระบบใหม่ ท่อยิงซ้ายของช่างตานะครับ ครับ ติดแล้วนะครับ โอ้ ปั๊มร้อง ช่างเคียวลองเหรอ โอ้โห เดินสุดยอดมากเลยครับ ดูครับ เดินเบา กระแทกกระแทกนะครับ นี่นะครับ TF120 ลองบิ้งไหนนะ บิ้งนู้นเหรอ นี่ครับ จะไปลองที่บิ้งนู้นนะครับ ล้อเป็นวง 32 นะครับ เนี่ยมาแล้วครับ ควันมาแล้ว โอ้เต็มถาดเลยอ่ะดีนะ เป็นไง นะครับขันปั๊มเข้านะครับ ครับลองใหม่นะครับ ขันปั๊มเข้าแล้ว กดไปแล้วนะครับ มาแล้วเดินเดินมาแล้ว เป็นไง สายพานหย่อนนะครับ บอกทีม service ดิ
เครื่องไม่ตรง
ช่างตาบอกเครื่องไม่ตรงนะครับ ต้องเปลี่ยนสายพานใหม่เองฮะโอมบิดเหรอ
ใช่ไหมเสีย
สายพานบิดนะครับ
ตัวไหนวิ่งเหมือนกัน
นี่ครับก็ใส่สายพานใหม่แล้วติดใหม่ ก็จะเปลี่ยนคนลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องช่างตานะครับ แล้วกดไปแล้ว เปลี่ยนคนขับเหมือนเสียงจะปี๊ดขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วเหรอพี่ ขึ้นแล้วเหรอ อ๋อ ลองบิงนู้นนะครับ
ลองฝั่งนู้น ฝั่งที่วัดไม่มีแล้ว
นะครับก็ลองอีกรอบนึงนะครับ
ไม่หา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  ต้องตายแล้วครับ
เอาไหนเขาบอกไปลองฝั่งโน้นนะ ลองนี้
บอกให้ล้อรู้เลยเฮียไม่ลอง มันก็ไม่เบาแล้ววันลอง
โอ้เลาะกันนานนะครับ
โดนบอก
โอ้ย
ตะแคง
ลม
ถ้าตะแคงก็แม่ง
โอ้โห
อ๋อมาไง ไอ้แม่
อาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ พอดีว่า ลองกันตอนเย็นนะครับ
ไม่ได้ มาก่อนได้ไอ้เหี้ย ทางตรงแล้วบอกทางตรงดีกว่า ไฟแดงได้แล้วได้เบาล่างไฟแดงไม่ดี
ยันมาบ้าพลังนะครับ โอ้ เอา โอ้โห สุดยอดแรง บ้าพลังจริงๆนะครับ คนนี้ พอ พอได้แล้ว โอเคครับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด ติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ